สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่ค่ะเป็นตัวรองพื้นศรีจันทร์นะคะ แล้วก็แป้งศรีจันทร์นะคะ รุ่นใหม่ของเขาทุกคนอาจจะได้เห็นมาแล้วนะคะ คือแบบ เรามาช้ามาก แต่คือตอนนี้ทนกระแสไม่ไหวนะคะ อยากจะรู้ว่า การปกปิดเขาดีขนาดนั้นเลยหรอ เนื้อเขาดีขนาดนั้นเลยหรอนะคะ ก็เลยต้องแบบ ซื้อมาลองแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูสักหน่อยเพื่ออาจจะมีคนที่ยังไม่ได้ลองซื้อมาใช้ก็ได้เนาะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF 50 PA บวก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 นะคะทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะก็จะชื่อรุ่นเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็น powder SPF 35 PA บวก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 นะคะ ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ คิดว่าทำออกมาได้สวยเลยทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีแดงที่แบบดูหรูหราดูดึงดูดดูน่าใช้นะคะ จะมาอ่านคำเคลมรองพื้นให้ทุกคนฟังก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นรองพื้นผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะ มอบผิวแมทเนียนกริบนะคะ ด้วยอนูพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงระดับสูงนะคะ แล้วก็กลบทุกรอยได้อย่างแนบเนียนเลย ช่วยควบคุมความมันยาวนานด้วย กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันนะคะคำเคลมเขาแบบ น่าสนใจนะ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงกันเลย ตัวนี้นะคะ เราซื้อมาเป็นเบอร์ 120 นะคะทุกคน นี่นะจะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ปริมาณ 6 ml นะคะทุกคนก่อนที่จะไปลงนะคะ จะให้ทุกคนดูผิวหน้าของเราก่อนนะคะ ก็คือจะมีรอยสิวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีฝ้านะคะ ตามนี้เลย จะมีฝ้าแล้วก็ที่หน้าแก้มนะคะ จะเห็นรูขุมขนนะคะ แล้วก็ขอบตาดำก็คือวันนี้จะไม่ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ปกปิดเลย แล้วก็เราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ทุกคนใช้ตามปกติของเราแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูสีของเขากันก่อนว่าประมาณไหนนะคะ นี่นะคะทุกคนสีเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เบอร์ 120 จะแบบติดไปทางเหลืองๆไข่ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงครึ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้เลย ด้านนี้คือข้างที่ลงแล้วนะคะ ด้านนี้คือยังไม่ได้ลง คือทุกคนดูสิเขาเนียนกริบตามคำเคลมจริงๆนะคะ คือเนียนมากแล้วก็สีสวยสีคือกลืนไปกับผิวเลยนะคะ สีสวยมากอันนี้ชอบจริงแล้วก็คือความเนื้อ matte อะมันดีมากคือสาวผิวมันต้อง I love อะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการปกปิดนะคะ คืออันนี้เราลงไปแค่บางๆนะคะ ทุกคนแต่เขาก็คือสามารถเบลอรูขุมขนหน้าแก้มได้แบบเนียนไปเลยนะคะแล้วก็ดูสิวสิ อันนี้คือแค่ลงไปบางๆนะคะเขาก็แบบปกปิดจางลงนะคะแล้วก็จะมีช่วงเนี้ยรอยช่วงเนี้ยก็คือปกปิดไปหมดเลย แต่ว่าจะเห็นแบบ ฝ้าตรงนี้นิดนึง เพราะว่า มันค่อนข้างชัดนะคะ แต่ก็คือลงไปแค่บางๆอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะขอไปลงเพิ่มนะคะ ลงให้ทั่วหน้าแล้วก็ลงคอให้เรียบร้อยแล้วจะมาให้ทุกคนดู finish อีกทีนะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเรื่องการปกปิดเขาทำได้ดีมาก คือปกปิดดีจริงๆ แล้วก็คือดูสิ หน้าเนียนมากทุกคนนี่นะคะ ก็คือเนียนอย่างนี้เลย แต่ว่าคือด้วยความที่เขาปกปิดดีทุกคนมันจะมาพร้อมกับความที่ดูหนาหน่อยนะคะสำหรับเราเราคิดว่ามันดูหนาไปอะแต่ก็คือเป็น feel ที่ออกงานไปงานได้เลยนะคะแล้วก็คือเหมาะกับใครที่ต้องการปกปิดนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ เนี่ยทุกคนดูที่ใต้ตาเราสิคือแบบไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ก็ได้แล้วสำหรับตัวแป้งนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นแป้งพับผสมรองพื้นนะคะ มอบผิว matte เนียนกริบนะคะ ให้การปกปิดระดับปานกลางถึงสูงนะคะ แล้วก็พร้อมช่วยดูดซับน้ำมันส่วนเกินนะคะ ให้เครื่องสำอางติดทนยาวนานด้วย แล้วก็คุมความมันยาวนาน 12 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากการถูกทำลายจากรังสี UV แล้วก็แสงสีฟ้านะคะ ทุกคนแล้วเขามีดอกจันมาว่าผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย นี่นะคะทุกคนตลับด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะเป็นตลับแบบเล็กๆพกพาง่ายเลย ก็จะเขียนว่าศรีจันทร์นะคะ แล้วก็สีตลับแบบสวยหรูมาก สีแดงหรูๆนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีศรีจันทร์นะคะ แล้วก็ชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นเบอร์ 125 นะคะ จะชื่อว่า Warm Beige นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเจอกระจกนะคะ แล้วก็จะเจอตัวพับนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสีแป้งของเขานะคะ ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งกันนะคะ เดี๋ยวจะใช้พับที่เขาให้มานะคะ ที่เราซื้อแป้งเบอร์ 125 มานะคะ ก็คือมันจะมีความเข้มกว่าสีรองพื้นหน่อยนะคะ ก็คือมันมีเบอร์เดียวทุกคน เราก็คืออยากลองนะคะ ก็เลยแบบซื้อมา เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะลงใต้ตาแล้วก็ลงจุดที่ต้องการปกปิดนะคะ แล้วที่เหลือน่าจะใช้ แปรงลงนะคะทุกคนขออนุญาตใช้แปรงนะคะคือด้วยความที่เราซื้อแป้งมาสีเข้มกว่ารองพื้นนะคะเราก็เลยแบบไม่อยากใช้พับลงนะคะทุกคนก็เลยขอเป็นลงแค่แปรงเบาๆก็พอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่รองพื้นเขาก็ปกปิดดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้ลองแป้งลงใต้ตาลงปกปิดสิวอะไรเงี้ยก็คือปกปิดได้ดีมากเราก็เลยแบบ ไม่กล้าลงทั้งหน้าทุกคนกลัวว่ามันอาจจะดูหนาเกินไปนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่สไตล์นะคะทุกคนว่าต้องการการปกปิดระดับไหนนะคะนี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือจะบอกว่าแป้งของเขานะคะมีการปกปิดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ผิวที่แบบเรียบเนียนแบบนี้เลยพอใช้คู่กันนะมันได้ผิวที่เนียนสวยมากๆเลยนะคะนี่นะแล้วก็แป้งตัวนี้นะคะทุกคนปริมาณอยู่ที่ 4.5 กรัมนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวแต่งเสร็จมาดูกันว่า finish ผิวมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะนี่นะคะทุกคนไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วงานผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นแบบ ออก matte matte หน่อยนะคะตอนนี้ก็ยังเรียบเนียนดีอยู่แต่ว่าคือมีตรงจมูกค่ะทุกคนคือจมูกอ่ะมันเหมือนมันหลุดแล้วมันเป็นแบบลอกๆหลุดๆหน่อยนะคะคือคิดว่ามันน่าจะเป็นจากเหงื่อนะคะเพราะว่าเหงื่อออกแล้วก็น่าจะซับหรืออะไรเนี่ยแหละไม่แน่ใจแล้วพอมาดูอีกทีก็เพิ่งเห็นว่า มันหลุดไปแล้วมันน่าจะเป็นแป้งนะคะที่หลุดออกไปโอเคค่ะทุกคนต่อไปเราจะมาทดสอบเรื่องความคุมมันกันน้ำกันเหงื่อความติดทนอย่างที่เขาได้เคลมไว้นะคะก็คือเราเป็นคนผิวผสมนะคะทุกคนช่วงทีโซนจะมันมากๆแล้วก็ช่วงจมูกนะคะคือเหงื่อจะออกเยอะมากๆเลยแต่ว่าเราจะมีเวลาทดสอบกันแค่ 4-5 ชั่วโมงนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แมสด้วยจะได้รู้ว่าเขาติดแมสไหมนะคะโอเคก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะทุกคนค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันนะคะหลังจากที่ผ่านไป 4-5 ชั่วโมงนะคะที่จมูกนะคะทุกคนคือตอนแรกอะที่เราไปแต่งหน้ามาแล้วเราบอกว่าที่จมูกมันดูหลุดมันลอกไปแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือมันหลุดเหมือนมันหลุดไปอีกแล้วอะหลุดไปแบบตอนเนี้ยค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะคิดว่าน่าจะเป็นแป้งนะคะที่หลุดร่องแก้มนี่นะคะเนี่ยร่องจมูกเนี่ยก็จะมีความมันคิดว่าเขาก็มีความคุมมันนะมันมีความมันแต่ว่ามันไม่ได้ดูมันเท่าปกติอะคือปกติหน้าเรามันจะมันมากอะไรเงี้ยตรงช่วงร่องแก้มนะคะตรงเนี้ยคือเนียนมากทุกคนคือเนียนนะคะแล้วก็ความปกปิดฝ้าอะไรใดๆก็คือยังดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็เหมือนจะมีตรงเนี้ยนิดนึงที่แป้งเขาหลุดไปนะคะช่วงตรงเนี้ยแล้วก็ที่บอกนะคะทุกคนเราก็ได้ใส่แมสไปนะคะนี่ คือจะมีรอยเปื้อนตรงนี้กับตรงนี้เห็นปะจะเป็นรอยจางๆคือ น่าจะเป็นแป้งนะคะ คือแบบเราต้องบีบให้มันรัดจมูกไง มันก็จะแบบเปื้อนตรงช่วงจมูกนะคะ น่าจะเป็นรอยที่เห็นแหละว่ามันหลุดออกไปนะคะ ค่ะทุกคนโดยรวมก็คือประมาณนี้เลยนะคะ จะมีแค่แบบตรงจมูกนะคะ ที่แบบเห็นได้ชัดว่ามีหลุดไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปคำเคลมของเขาสักนิดละกัน เขาบอกว่ามอบผิวแมทเนียนกริบนะคะ ก็คือจริง มีการปกปิดระดับปานกลางถึงสูงนะคะ กลบได้ทุกรอยอย่างแนบเนียน ก็คือจริงคือเนี่ยต้องชมจริงๆว่าเรื่องการปกปิดเขาทำออกมาได้ดีจริงๆ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถพรางรูขุมขนได้นะคะ ก็จริงอย่างที่บอกนะคะ เนี่ยช่วงหน้าแก้มเราจะมีรูขุมขน แต่ก็คือเหมือนแบบมันเบลอไปกับผิวเราเลยแบบไม่เห็นเป็นรูขุมขนนะทุกคน แล้วก็ช่วยควบคุมความมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ติดทนตลอดทั้งวัน คือเรื่องความคุมมันเนี่ยเราคิดว่าเขาก็สามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ควบคุมความมันได้ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้ถึงกับไม่มันเลยนะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะ คิดว่าอย่างกันเหงื่ออย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะ กันได้นะ เพราะว่าคือเนี่ยที่หลุดที่จมูกเนี่ยนะคะ คิดว่าเป็นแป้งแล้วแต่ว่ารองพื้นอ่ะเขาก็ยังอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีเหงื่อ แล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ก็คือหลังจากที่ทดลองมา 4-5 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่มีส่วนไหนที่แบบ หลุดนะคะ ทุกคนแล้วก็สีไม่ drop ด้วยนะ คือแต่งมายังไงตอนนี้ก็คือยังเป็นแบบนั้นไม่ได้ drop ลงเลยนะคะเดี๋ยวมาสรุปความเคลมของแป้งเขาสักนิดนะคะ ก็คือมอบผิวเนียนกริบนะคะ ก็คือจริงค่ะทุกคนผิวเนียนมาก แล้วก็ให้การปกปิดระดับปานกลางถึงสูงก็คือจริงคือทั้ง2ตัวเลยเนี่ยทั้งรองพื้นแล้วก็ตัวแป้งเขานะทำเรื่องการปกปิดได้ค่อนข้างดีอ่ะรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ ในเรื่องการปกปิดคือดีจริง แล้วก็ควบคุมความมันยาว 12 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเราคิดว่าเขาควบคุมความมันได้ในระดับหนึ่งนะคะ สรุปความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้นะคะ คือจะบอกว่าที่ชอบหลักๆเลยคือเรื่องการปกปิดคือทำออกมาได้ดีมากๆทั้ง2ตัวเลยนะคะ คือแบบดีมาก อันนี้ให้เขาจริงๆเรื่องการปกปิดนะคะ มันดีมาก แล้วก็คือเรื่องความเนียนกริบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำออกมาได้ดีมาก แล้วรู้สึกว่าดีเกินราคาเลยอ่ะ ซึ่งตัวซองเนี่ยรองพื้นตัวซองนะคะ จะอยู่ที่ราคา 49 บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวแป้งเขาเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 79 บาทนะคะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ แล้วก็สามารถสั่งใน Shopee ได้นะคะ ใน Official ศรีจันทร์ของเขานะคะ เราคิดว่าเขาไม่เหมาะกับคนที่แบบต้องการโชว์งานผิว ต้องการแต่งหน้าเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราคิดว่าเนื้อของเขาอะค่อนข้างหนานะคะ ทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสีของเขาค่อนข้างติดไปทางโทนเหลืองนะคะ ทุกคน ก็คือแบบก็จะมีแบบบางคนที่เขาสีผิวแบบอมชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบใช้ไม่ได้หรือเปล่านะคะก็ประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็คือชอบ ใครใช้อยู่แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย